อย่าลืมเพื่อนนะได้ทีแล้วน่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะ น้องวุฒิของเราก็ได้ Apple mini มานะคะ พร้อมกับจอของ เอช พี จากหมวดคอมพิวเตอร์นะคะ ได้รับความอนุเคราะห์จากหมวดคอมพิวเตอร์นะคะ อาจารย์เผ่าที่ให้อุปกรณ์ของเรามาใช้ชั่วคราว แต่จริงๆเราอยากได้เลยนะคะ ครูเผ่าคะ ค่ะ อ่า นะคะ วูดดี้มุ่งมั่นมากเลยนะคะ อันนี้คือแผนกตัดต่อของเรานะคะ อ่า แผนกทำกราฟิกของเราเต็มที่มากเลยค่ะ นะคะ ก็กำลังประกอบเครื่องนะคะ
ถอดครับ
อันนี้ก็แผนกช่างภาพของเรานะคะ ก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ก็คือ อัพ status สักเล็กน้อยนะคะ ค่ะ ผ่อนคลาย ค่ะ อันนี้นะคะ ตากล้องวิดีโอของเรานะคะ อันนี้ก็เต็มที่มาก ก็ลงไปถ่ายนะ บรรยากาศเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็มาเก็บภาพเพื่อนๆว่าทำอะไรอยู่นะคะ อันนี้คือบรรยากาศของการทำงานของแกนนำกลุ่มรักกันอ่านนะคะ ทำทุกอย่างด้วยหัวใจจริงๆนะคะ ไม่มีเราก็หยิบยืมนะคะ อันนี้สุดยอดมากค่ะ